สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับท่านผู้ชม พอดีจะมาแนะนำเนาะ ทุกท่านเคยมีปัญหาไหมที่ว่าเวลาเราจะเดินทางไป ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนาะ มันต้องมีปัญหาที่ว่าน้ำดื่มที่เราต้องการเอาไปดื่มเราเข้าไปในสนามบินไม่ได้ เพราะว่าเวลาสแกนแล้วมันจะมีปัญหาว่ามีของเหลวเนาะ ของเหลวมากเกินไปห้ามเอาเข้าไปในสนามบินอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม วันนี้ตาต้าพาเที่ยวก็เลยมีเทคนิคในการนำขวดน้ำดื่มเข้าไปในสนามบินโดยที่ผ่านเครื่องสแกนได้และถูกกฎและมีน้ำดื่ม เวลาช่วงที่เรารอขึ้นเครื่องและเอาไว้ไปดื่ม อันดับแรกที่จะแนะนำก็คือท่านผู้ชมหาขวดน้ำเปล่านะท่านผู้ชม ขวดน้ำเปล่าก็คือไม่ต้องมีน้ำนะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมเทน้ำทิ้งไปเลยนะ เอาแต่ขวด เพราะว่าถ้าเราไปสแกนที่เครื่องสแกนที่จะผ่านเข้าไปในสนามบิน ถ้าในขวดน้ำมันมีน้ำนะท่านผู้ชม มันก็จะสแกนแล้วมันจะมีน้ำเขาเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราคือห้ามเอาเข้าว่างั้นเถอะท่านผู้ชม ห้ามเอาขวดห้ามเอาน้ำเข้า แต่ถ้าเราเอาขวดเปล่าเข้าไป ถ้าเจ้าหน้าที่เขาสแกนปุ๊บเห็นเป็นขวดน้ำแต่ไม่มีน้ำก็คือมันไม่ผิดกฎนะท่านผู้ชม มันไม่มีของเหลวไงมันมีแต่ขวดน้ำก็คือเราจะผ่านจุดตรวจสแกนเข้าไปได้อย่างสบายๆและถูกกฎเลยท่านผู้ชม ก็คือนี่แหละคือแนะนำให้ทุกท่าน เอาขวดน้ำที่ไม่มีน้ำท่านผู้ชม ใส่เข้าไปในกระเป๋าเรา ถ้าเราต้องการขวดน้ำใหญ่ๆเราก็ใส่ใหญ่ๆไปเลย ถ้าขวดน้ำเล็กๆก็เอาเล็กๆไปเนาะเพราะว่าเราจะเข้าไปเติมน้ำในสนามบิน เพราะว่าช่วงที่เรารออยู่ที่ในสนามบินที่เรารอตามเกตต่างๆ เกตก็คือประตูท่านผู้ชม ที่เราไปรอนั่งรอที่เกตหรือประตูต่างๆ ที่เราจะไปขึ้นเครื่องของแต่ละที่ท่านผู้ชม มันจะมีน้ำดื่มและน้ำร้อนบริการเราอยู่ในจุดนั้นแหละคือจุดที่เราจะไปเติมน้ำใส่ขวดเรา เพราะว่าตอนแรกเราจะมีแต่ขวดเปล่าท่านผู้ชมก็คือเทคนิคนึงก็คือไม่ผิดกฎของสนามบินด้วย เพราะว่าเราเอาขวดเปล่าเข้าไปไม่เป็นไร แต่พอผ่านเข้าไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราสามารถเอาขวดเปล่าของเราไปเติมน้ำดื่มที่ในจุดที่เรานั่งรอ จุดที่เรานั่งรอที่ตามประตูต่างๆเกตต่างๆนั่นแหละ มันจะมีให้ บริเวณนี้มันจะอยู่ใกล้ๆห้องน้ำนะท่านผู้ชมอยู่บริเวณแถวห้องน้ำนั่นแหละเดินดูมันจะมีบริการน้ำเปล่าน้ำเย็นนั่นแหละ น้ำร้อนน้ำเย็นอะไรประมาณนี้จะมีบริการ เพราะว่าอันนั้นก็คือเป็นน้ำที่อยู่ในสนามบิน เป็นน้ำที่เราไม่ได้เอานำเข้าไปก็คือไม่ผิดกฎจราไม่ผิดกฎท่านผู้ชม ก็คือเราก็ไปกรอกน้ำตรงนั้นได้เลย เดี๋ยวตาต้าพาเที่ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยเนาะนี่ไงท่านผู้ชม นี่แหละคือที่กรอกน้ำนะท่านผู้ชมเนี่ยกรอกน้ำฟรีอันนี้ตาต้าพาเที่ยวเอาขวดเปล่าเข้าไปนะท่านผู้ชม เอาขวดเปล่าเข้าไปเพราะว่าถ้าขวดเปล่าเข้าไปมันจะไม่ผิดกฎเนาะถ้าเวลาเขาสแกนกระเป๋าเราเรามีขวดน้ำอยู่ในนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่มีของเหลวเนาะก็คือเข้าไปได้ พอเราเข้าไปถึงในสนามบินเสร็จแล้ว เราต้องการน้ำดื่มใช่ไหมเราก็เอาขวดของเราที่ขวดเปล่าเราแหละ มากรอกน้ำเนี่ยท่านผู้ชม ตามนี้เลยก็กดตรงนี้เลยกดข้างบนนี้เดี๋ยวน้ำก็จะไหลลงมาเป็นน้ำดื่มนะท่านผู้ชม ส่วนมากบริเวณตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำนะท่านผู้ชม อยู่ใกล้ๆใกล้ๆกัน แล้วก็มีที่ดื่มน้ำด้วยนะที่ดื่มน้ำกดดื่มน้ำได้เลยประมาณนี้ก็คือสะดวกสบาย บางคนไม่เข้าใจบอกโอ้ยฉันเข้าไปในสนามบินแล้วฉันจะไปกินน้ำยังไงวะเนี่ยน้ำในสนามบินขวดนึงก็แพงแพง <laughs> ทำแบบตาต้าพาเที่ยวนะท่านผู้ชม เนี่ยเอาขวดเปล่าเข้าไปแล้วก็ไปเติมน้ำข้างใน เราสามารถเอาขึ้นเครื่องบินไปได้เลยนะ เพราะว่าเราสแกนผ่านมาแล้ว และน้ำที่เรากินก็คือน้ำที่อยู่ในสนามบินดอนเมืองมันไม่ผิดกฎนะท่านผู้ชม คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวก็นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชมที่ช่วยท่านผู้ชมสามารถมีน้ำดื่ม อยู่ในสนามบินโดยที่เราไม่ต้อง คือเราประหยัดว่างั้นเถอะเราไม่ต้องไปซื้อน้ำดื่ม ราคาแพงๆในสนามบินกินเนาะเราก็ใช้เทคนิคของตาต้าพาเที่ยวได้ท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ รักตาต้าน้อยๆขอให้รักนานๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอพูดคำว่าสวัสดีนะครับ
ตามพาเที่ยวเดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส